ลักษณะของมหาสติท่านเปรียบอุปมาอุปไมยประหนึ่งว่า บุรุษ ผู้ถือภาชนะที่เต็มไปด้วยน้ำมัน คือคนเนี่ย ที่มีภาชนะใส่น้ำมันจนเต็ม บุคคลนี้จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน นะต้องคอยเฝ้าระวัง น้ำมันในภาชนะไม่ให้หก นะ ด้านหลังเขา ประหนึ่งเงาตามตัวเลยคือเพชฌฆาต มีเพชฌฆาตที่ถือดาบ นะ หากน้ำมันในภาชนะหกออกแม้เพียงหยดเดียว เพชฌฆาตนั้นจะลงดาบที่คอเลย ท่านเปรียบเทียบ อะไรรู้ไหมเปรียบเทียบคนที่ระมัดระวังน้ำมันที่อยู่ในภาชนะ นั่นคือสติ ใจที่มันจดจ่ออยู่อย่างนั้น ท่านคิดว่าบุรุษคนนี้เมื่อไปเที่ยวมหรสพ ไปเที่ยว คอนเสิร์ตไปเที่ยว อะไรก็ตาม หรือทำอะไรก็ตาม นะ คนคนนี้จะเผลอตัวได้ไหม จะมีความเพลินไหม ไม่มีทางเห็นไหมว่ามันละขาดเลย นะ มันละนันทิละทุกอย่างเลย นะ เมื่อจิตมันเป็นอย่างนั้น ใจที่มันจดจ่อเฝ้าระมัดระวังอยู่ นะ คิดว่าคนคนนี้ จะกล้าส่งจิตออกนอกไหมจะกล้าแบบเฮ้ยไปนู่นเฮ้ยไปนี่ไหม หรือเขาจะเฝ้ามองเพียงภาชนะของเขา นะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเขาจะเฝ้ามอง ภาชนะของเขาอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม นี่คือลักษณะของมหาสติ เมื่อท่านเข้าถึงคำว่ามหาสตินี้ผมบอกเลยว่า ความทรมานที่สุด หรือความทุกข์ที่สุด ท่านจะรู้สึกว่าอยากตายเสียดีกว่าอยู่ ท่านจะอยากตาย ท่านจะรู้ประโยชน์ของความตายเลยว่าตายดีกว่าอยู่ หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ นะมันไม่มีในตำรานะครับ ท่านจะพบโดยประสบการณ์เท่านั้น ความตายนี่โอ้ยท่านจะเห็นเป็นของเล็กน้อยเลยตายดีกว่า เมื่อจิตมันเป็นอย่างนี้ นะ ในตำราท่านจะไม่พบเป็นอันขาดเรื่องแบบนี้ นะรสชาติที่ว่า นะตายซะดีก็อยู่เนี่ยท่านจะไม่มีทางรู้ได้ในตำราแต่ท่านจะรู้ได้เมื่อท่านเข้าถึงสภาวะเดียวกันนี้ นะ มันไม่สนุกเลยครับ นะใครบอกว่าบวชมามีความสุขผมนี่เถียงใจขาดเลยแหละ ยิ่งบวชยิ่งทุกข์ยิ่งเห็นแต่ทุกข์ มันทุกข์ขนาดไหนหายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์คิดดูสินะนั่งอยู่เฉยๆก็ยังทุกข์เลย ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะลมหายใจนี่แหละ มันตรวจสอบขนาดนั้น นะ ไม่เพลินเลยแหละ เนี่ย แต่ความทุกข์ที่สุดนั่นนะจะนำไปสู่ความพ้นออกจากความทุกข์ หลวงตาเคยกล่าวว่าหลวงตานี่ปฏิบัติ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยถือว่าทุกข์ที่สุดแล้วในโลกใบนี้ นะ ท่านปฏิบัติไม่มีใครจะเกินท่านท่านกล้าสู้กับครูบาอาจารย์องค์อื่นได้ ตัวผมเองก็บอกผมก็ไม่ต่างกัน ถึงจะดูภายนอกว่าผมอาจจะไม่ถึงกับ นะเทียบดูภายนอกเหมือนหลวงตาแต่ภายในไม่ต่างกันนะ เพราะมันที่สุดแห่งทุกข์เหมือนกัน มันเทียบกันไม่ได้ ทุกข์ของใครทุกข์ของมัน ทุกคนมีที่สุดแห่งทุกข์เช่นกัน นี่เห็นไหม นะ วัดกันไม่ได้เลย แต่ภายในนี้ผมบอกเลยว่าโอ้ ใครบอกปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุข ไม่มีทางครับ ยิ่งปฏิบัติยิ่งมีแต่ทุกข์นะ ทุกข์จนแบบ ตายซะดีก็อยู่อย่างเงี้ย นี่แหละลักษณะของสติที่มันเข้าไปถึงมหาสติ มันจะตรวจสอบทุกข์อยู่เสมอเลย นะไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่ทุกข์ ในหัวใจตรงนี้